มาเด้อมาเด้อหมกฮวกไปฝากป้าเด้อ <laughs>
มากินลูกอ๊อดกัน
โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
ยายนกบ่ห้องตายโอ้มันตัวใหญ่นี่
ป้า
สองตัว
สวัสดีครับ Khey ban khok วันนี้ มาซ้อนฮวกครับ
มาลงเป็ดเด็กกับคุกไปดูเนี่ย
ลูกอ๊อดลูกอ๊อดลูกอ๊อด
ตัวงามเนี่ย
เอาลงมานั่นลงมา
ฮวกซ้อนฮวก ตากับยายมาซ้อนฮวกครับเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวดูในเป่งทางโน้น เดี๋ยวไปดูกัน ตาแกมันนานแล้ว ตาแกมาก่อนแล้วน่าจะได้อยู่ ครับเดี๋ยวไปดูทางโน้น
คุณแม่คือก็บ่รู้ว่าคือบาทแล้วคิดเป็นคุณละถือบาทนี่
นี่ไงตัวเนี่ย
นี่เรียกมันขาแล้วคนกวนมัน
ขาแล้ว
อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
โดนเลย กบเนาะ
ฮวกกบ
อืม
ถ้าสนใจมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อหมกฮวกไปฝากป้าเด้อ <laughs>
มากินลูกอ๊อดกัน
โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
ยายนกบ่ห้องตายโอ้มันตัวใหญ่นี่
ป้า
สองตัว
เอ๊ะเห็นเขามาเล่นน้ำตามขึ้นรถไปด้วยไอ้ไปวิ่งไล่
มาเป็ดมามันน้ำมันหลายมันบ่ได้หลาย
เออน้ำมันหลาย
แค่นั้นล่ะ
นี่ครับ
มันหลายแบบนี้
เป็นนาข้าว
ไปพวกอ้ำไปแล้วคุณบอก
หลายอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
นะครับดู
เป็นคนกวนมัน
ช่วย
เกิดของเสียงสามเลย
ยายซ้อน
ที่น้ำมันหลายหั่น
โอ้เหนื่อยพักยกก่อน
ใหญ่ยังวะ ไว้หรอก มันเขาเอวอ่อนเขา
ปวดหลัง
ปวดหลังเนี่ย
นี่คนงาน
โอ้ใช่จี
นะดูของตา โอ้ เนี่ยเป็นไง ตัวมันใหญ่ดีเนาะ
เออ
ได้แล้วห่อหมกฮวกไปฝากป้า
นี่ โอ้ เขาเดียวดิสองงานนะ
ครับกับแม่ด้วย
โอ้โอ้ ขอทาน
กับแม่ด้วย
เอาเคียวแล้ว
ฮะยัง
ยังติ
เดี๋ยวไปบีบขี้ออกที่บ้านมั้ง โอ้ย เที่ยง แดดก็ร้อนหลังปวดหลัง
ตลอด ปวดหลัง
เดี๋ยวไปต่อกัน ครับยามาอีกหม่องหนึ่ง เมื่อเช้าอีกหม่องหนึ่งอันนี้ยามาอีกหม่องหนึ่ง บาทเดียวนี่โอ้
หางข่อยหน่วยเก้า
เต็ม
หางข่อยหน่วยเก้าเก้า
โอ้ย เต็มเต็มหวิงเลยบาทเดียว นี่เซียนเจอเซียนเขาแล้ว เอานุ่นโดดลงแม่ไปตัวแล้วเอานุ่นโดดลงน้ำไปเลยกบ
ของแม่ติ
<laughs> เขาไม่เขต มันเป็นกบแล้ว
กบแล้ว
เออกระโดดลงหวิงแม่แล้วโดดลงน้ำไปแล้ว
มันออกขาแล้ว
ออกขาแล้วโอ้ย
แต่นั่นจะบ่ใส่บ่
ตัวเท่าหัวนิ้วโป้นู่น
เอา นี่หัว
โอ้
บาทเดียวแต่
เดียว
บา
ว้าบาทเดียวอยู่ใส่
ท มาจ้ะ
ตอนกินไรลบ
หัวบาทบาทนี้ยังคัก นะ
ลูกอ๊อด
หวกนี่เราลูกอ๊อดจังได
นี่โอ้ แม่มาฟันลูกอ๊อด
ไม่ต้องเว้าไทย เขาว่า
ฮวกมากินฮวกค่ะ
โอ้พี่น้องหวก
มากินฮวกกบเด้อ
โอ้ยแม่ข้าวสาร
แซ่บ
อุ้ยหนูอยากได้นี่แม่เขียดจะน้ำแม่ฮอดเขียดจะน้ำแต่ตัวนี้ นี่
กบนี่หกจะนานี่
นี่นี่นี่ นี่หนูมักแบบนี้หนูว่ามักหัวกบ มักหัวเขียดจะน้ำ ห่วย คุณยาย ใส่โอ้ยแม่คือเมื่อไรคือยายเกดวะไม่เกดได้หลาย
เกดสอนเก่งเนาะ
เอ อ
ไอ้พุ่นคือกันเว้นนี่คือกันสอนได้หลายแล้วสอน
เกดหมาน บาท บาทละตั้งว่าเต็มอันนี้เลย นี่ของยาย
งาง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  หัวเข้ากันอยู่บวกเหรอ
แม่ไปซ้อนแบบกุ้ง แม่ต้องซ้อนแบบเหนือน้ำเห็นตาหลันเขาซ้อนอยู่
<laughs> บุ้ยมันทฤษฎีไง
นี่เขาซ้อนเขาเดินแบบนี้
ไปลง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 สองคนที่ได้ซ้ำใด
เออน่ะเขาซ้อนแบบนั้นเขาไม่ได้ ซ้อนแบบกุ้ง เห็นตาหลันก็ทำอยู่
เตะ
อืม
ซ่อนเอาเนื้อน้ำบ่
เออซ้อนแบบนี้
บุ้ย ทฤษฎี ทฤษฎี Khey ban khok แล้วว่าสอนสูงสูงว่าสั่น เว้ยทฤษฎีใดบุนี่
อ่า
กันให้สอนรวด
มันมีจักโต
หนึ่งโต
เว้ย
เนี่ยปัน
สอนหวกจังใดคือได้งูเห่าเศร้าอยู่หาบหาบอยู่
ป้าดเมียก็อย่างเนาะ
<laughs> หนูพูดเรื่องอะไรสอนไม่ได้ใจสิขาด พูดน่ะแม่ได้หลายหลายแต่ละบาทอ่ะ
อืม
อู้ตัวใหญ่
อ๋อได้ละได้ละได้ละ
พูดน่ะ โอ้ยจ้าเอ๋เด้อพวกน่ะ พาดบักรถว่าสามไม่ส่วนมุกสาลางอีก
เออ
หัวมันได้กบเมื่อมันได้หลาย
เออ
มันว่าหลายอะสั่น
ไอ้ตัวแรกหายไปไหนเราไม่รู้ตัวใหญ่
โอ้ยสอนไปสอนมาก็เสียพี่น้อง มันจะได้กินหรือ
อืม โอ้อยู่อยู่อยู่
โอ้ยถังไงก็ใส่ออกมาน้องมันเต้นออกขามันเป็นขา
เออ หลัง
เอาใส่นี่
หัวขา
โอ้ย
หัวกันก็เป็นขาแล้วเด้อหัวหางดำ
สอนได้บ่ว่า
เอาแล้วเนี่ยอาจนาเหรอ
จุดจะนา
เอางี้ไง
เอาใส่ถังหน่อย
เรื่องอร่อย
หนูมักตัวน้อยๆแต่ว่าคันเฮาบ่ซั่วสิไปฮอดมันเปีย
กินน้ำไม้ก็ได้
มัน
นี่นี่
บ่คือฮวกกบพุ่นน่ะโอ้ย้ได้ตัวเดียว
โอ ตัวบานเลยเห็นไหม
เงือดลาย
ตัดไปโลด แกะใส่กันโลด
แสบคือเก่าเนาะยาย
ใส่กระปูถังน่ะ
แสบจะยางโอ้ยบรรยากาศ พี่น้อง
แต่นอนนอนเนี่ย
ลมเย็นเย็นจ้ะสระ เป็นสระอยู่กลางนาเพิ่นเนาะ
น้องไปพูดอยู่ถังน้ำก้น
นี่อยู่บ้าน ลมเย็น
เออลมเย็นดี ขนาดจ้ะ
โอ้ได้หลายตัวเว้ย
เอามันรีดิเฮ้ย
อืมซ้อนซ้อน
มันหลบเพ้อมันหลบเพ้อ
หลบอยู่ในนี่เออหลบ
<laughs> โอ้แล้วว่าเราได้หลายตัวอยู่ซั่น
นี่หลบอยู่ หลบอยู่ในเทา
ต่อพี่น้อง เจกสอนหวกมาเบิ่งพี่น้อง เจกสอนหวก <laughs>
นี่ใช่ไหม
กูอยากหัวเด้ ปานอัน
เอาได้อยู่เด้อ
ปานพ่อใหญ่บางยกสะดุ้งเมื่อวานนี่แหละ <laughs> แต่ละคน ใส่ได้จักตัว
นี่หลายตัวอยู่
โอ้ยได้หลายตัวบ้านนี่เอาขึ้นมาเบิ่งเด้อ
เออ
ขึ้นมาเบิ่งใกล้ๆเด้อ หนูบอกว่าอย่าไปไกลยายนี่มันขึ้นจุบจับจุบจับอยู่พอนิ้วแล้วยางจักสิยางไปหยังสอนนี่เหรออู้ตัวใหญ่ เห็นปะเห็นหัวกบ่พี่น้องว้ายหัวกหัว
สามตัวสี่ตัว
หัวกบอู้ตัวใหญ่ว้าย
อืม
พูดน่ะ
โอ้
นี่เราพุ่มๆเนี่ยมันก็หดข้าง
แมนมันฮ้อนแดดบ่ไปไกลดอกเสียหนูนี่นี่ ขึ้นอยู่แถวนี่ล่ะ
หอมมือ
<laughs> สอนหวกในงูเห่างานนี่พี่น้องเศร้าหาบหาบ ผู้ใดว่าขายเนี่ยบ่ขายเด้อจ้ะหายาก
โอ้ยขายรถเขาไปหากินบ่เศร้าเนาะ
<laughs>
หาขายจัง
ว่าพื้นเฮาว่าเฮาบ่ขายแล้ว <laughs> หายากย้ายได้ปะ
ของบ่ได้มาคู่มือ
<laughs> ย้ายได้ปะอุ้ย
เขาก็มามื้อละสามรอบสองรอบพุ่น
โดด
เข้าไปมือละสามเที่ยว
เขียดจะนา
ได้อยู่พี่เด้
โอ้
มันไปเหอะ
โอ้มันลีโอปะดาปะโถพุนะ มันอยู่ในเหอะนะจ๊ะ ใส่นี่ก่อนก็ได้ค่อยเทไปพุ่น พุ่นน่ะ โอ้ย ตัวฮวก
มาใกล้ๆนี่
มันก็สิขวมตัวแม่
จับไว้ตัว
เด้อพี่น้อง ผลหาผลงาน บื้ย ไปทางใดก็ดับเบิด
ดับแนว
ดับหัว หากินลูกกินเต้ามันเนาะ
ไม่
ฉันไงฟ้าวกิน
หาแมงก็บ่ได้กินแล้วมันมีแฮงไปไต่หมู่
นี่ตัวหนึ่งพ่อว่าอยู่นี่แม่ เอานั่นแม่เคลียร์ไปเลย ผุ่นตัวหนึ่ง
มันลี มันลี
หาดีๆเด้อ นั่นน่ะ โอ้ หงายท้อง
ถ้าไม่บีบขี้ออกนี่โห ตัวเต็มคำเลยนะ
เอาก็กินฮอดขี้มันตัว
น้ำลง
เอาหนูลืม หนูก็มาแต่ตัว
ก็ว่าแอ่งนิดเดียว ว่าซ้อนแป๊บเดียวไม่ต้องกินน้ำ
ว่าซั่น
มันน้ำเราขึ้นแท้
<laughs>
เลยก็ดันไหว
เราเก่ง โอ้ย พุ่นน่ะ ขี้กระเทอะเฮ้อ
คือไรบ่
ส่อนฮวก กบ พี่น้อง ฮวกกบ ฮวกกบ
มันออกจาก
เอายายหนึ่งไปหน้ามาก็บ่เป็นพุ่น มาที่นี่
โอ้ย บ่ล้มดอก
แม่ขึ้นมาแล้ว
มาเก็บนี่ละ
เอาขึ้นมาเบิ่ง
แล้วสอนสามเที่ยเลยแปด
พวนด่า บู๊ย
เที่ยละสี่ เที่ยละสอง
เฮ้อ
หงายท้อง เอา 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 เอา
โดดเราเรื่อยตัวเนี่ย ไปละ
ลง น้อยกับพวกกบเด้อค่ะ
ยังกะยาย
ฟางนี่นะยามมายามมายามเนี่ยนะ
ปูสิยาสิปู
ยุ่มยุ่มก็มีก่อน
กะวิ่งคาดว่าซั่น
ปูสิยาสิปูสิยา
แมงจีเต่าสองตัว บ่มีแมงอันก้องแขน แมงอ่อนซอย แมงซุ้มนั่นเนาะ แมงหลายๆ จังแซ่บ
น้าพญารอพี่สายเป็นตะมัน
ปูอ่อน
แมงรวมๆ แหม หนูว่าแซ่บ หนูมักแมงก้องแขนหมู่นั่น มีแต่ฮวก อ้อยต้อย มันบ่ค่อยแซ่บ
ฝากไว้ให้มัน
จ้า
มันมักจังซั่นล่ะบักหำ มักแมงกองแขน
แมงหลายๆ ผักหลายๆ เว้ย สัตว์ผักอีเลิศกับอัน ผักอันกะแยงลง หอม เอามาแล้ว เซซกเซสายมาแล้ว
<laughs>
เสียงซะ เสียงหอบ
สิตายย้อนฮวกกบอยู่บ่คือว่า
สองเที่ยวสามเที่ยว
ใหญ่เพิ่นซาเด้อ
หลายอยู่เนี่ย
โอ้ได้หลายแท้
แล้วเราไปอยู่หม่องใด
นะ
โอ้พุ่นน่ะ
หลายอยู่เด้
นั่นล่ะพุ่นน่ะ
มันหลีอยู่นะเหอะ
แม่ก็ได้แม่มันได้เปิดพ่อ ว่ามันหยังเด้ มันหาไปขาดมึงแล้วมันขาดมึงก็ยังอยู่เก่ามันก็กินแล้ว มันก็กินได้ คุณออกได้
โอ้ได้หลายตัวนี่
จากน้ำยังบ่หลุดน้ำ
ลูกบวชบ่มีนกผิดดอก
บ่ทันมีหยามีหยังดอกบ่แม่นไฮ่นา ผู้นั้นมันบ่อน
ตัวแค่ดำซี่
โอ้ยลูกแมงดาหน่อย นี่แนวแสบนะ ลูกแมงดา
ครับผลงานห่อหมกฮวก ที่ไปหามาเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายตอนขากลับครับ เหนื่อยร้อน โอ้ปวดหลังไม่ไหว
ในหม้อ
เที่ยงแล้วเหลืออีก ในหม้ออีกนี่
ไปเอาอีกวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีก
ไป
พรุ่งนี้ไปถ่ายใหม่ โอ้วันนี้ไม่ไหวแดดไปเที่ยงแล้วมันแดด โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปส่งแม่ไม่จอดอยู่เถียงกูบอกกระเดานะ